ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Note Law สร้างความอุดมการณ์แห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของ The Note Talk <laughs> ก็มา talk ในเรื่องของ Facebook กันเนาะ Facebook ก็เป็นสาระสำคัญที่เราพลาดไม่ได้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยไหมอันแรกที่เราเปิดมาเลยก็เจอคือว่าการกรอกข้อความในสัญญาตามที่มีมูลหนี้กันจริง ภายหลังที่ผู้กู้และผู้ค้ำประกันลงลายมือชื่อในสัญญาแล้ว จะเป็นการปลอมเอกสารหรือไม่เนี่ยนี่คือคำถามนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากว่าเพจทนายชานนท์นะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อน รู้สึกว่าจะมีคำพิพากษาฎีกา <coughs> จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5685/2548 นะครับว่า หนังสือสัญญากู้เงินที่มีการกรอกข้อความว่าจำเลยที่ 1 ได้กู้เงินโจทก์จำนวน 400,000 บาท และหนังสือสัญญาค้ำประกัน มีการกรอกข้อความว่าจำเลยที่ 2 ค้ำประกัน เงินกู้ดังกล่าวให้แก่โจทก์อันเป็นการกรอกข้อความที่มีมูลหนี้กันจริง แม้จะเป็นการกรอกข้อความในภายหลังที่จำเลยทั้งสองลงลายมือชื่อในสัญญา กู้เงินแล้ว และสัญญาค้ำประกันแล้วกรอกสัญญากู้แล้วและสัญญาค้ำประกันแล้ว ก็ไม่ทำให้ หนังสือสัญญากู้และสัญญาค้ำประกันเป็นเอกสารปลอม แสดงว่าหนังสือสัญญาทั้งสองฉบับจึงมีผลผูกพันโจทก์กับจำเลย ทั้งสองนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ <coughs> ถ้าพูดถึงเรื่องการปลอมเอกสารแล้วก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอะไร ก็ น่าจะเป็นประมวลกฎหมาย อาญาเนาะมาตรา 264 หรือเปล่า เรื่องของการปลอมเอกสารเนาะ ก็มาดูต่อไปดีกว่า ก็มีครูเงาะนิดนึงนะ นั่นแหละ เมื่อก่อนเรามัวแต่ไปรักคนอื่น มากจนเกินไป เลยลืมที่จะใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง วันนี้ได้เรียนรู้ที่จะกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นทำให้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นจริงๆครับโอ้โหนะ <coughs> ต่อไป Facebook ก็มีติวนิดหน่อย ตึ๊ดๆไล่กันมาตอนว่าอ่ะนี่ข้อมูลดีๆจากเพจข้อสังเกตกฎหมายน่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ดูที่เขามีอะไรมาฝากเรากันมากดดูกันปุ๊บ ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ การซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1330 เขาบอกว่า อะไรนะผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1330 หมายความรวมถึงผู้สืบทรัพย์ด้วยนะก็มีตัวอย่างว่าตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่ 4430/2561 ธนาคารออ่างชนะคดีและยึดทรัพย์ และยึดที่ดินทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดและธนาคารออ่างประมูลซื้อขายทอดตลาดได้ และจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ ย่อมได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1330 แม้ ความจะปรากฏในภายหลังว่าผู้ร้องมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าว ก็ไม่สามารถใช้ยันธนาคารออ่างได้ นะบอกเลยว่าเมื่อธนาคารออ่างเปลี่ยนเป็นธนาคารยอยักษ์และโจทก์ ซื้อที่ดินดังกล่าวมาจากธนาคารยอยักษ์ โจทก์จึงได้กรรมสิทธิ์และได้รับความคุ้มครองตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวด้วย เช่นเดียวกันเนี่ยบอกว่าโจทก์เป็นผู้สืบสิทธิ์ <coughs> โจทก์เป็นผู้บอกจะบอกว่าโจทก์เป็นผู้สืบสิทธิ์ไหมจริงๆแล้ว เอาเป็นว่าถ้าบุคคลผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดคนนั้นน่ะ มีสิทธิ์โดยสมบูรณ์แล้วบุคคลผู้รับโอนต่อมา ก็ ย่อมมีสิทธิ์ดีไปด้วยเพราะว่าตามหลักว่า เนี่ยผู้รับโอนย่อมมีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าผู้โอนมีสิทธิ์ผู้รับโอนก็ย่อมมีสิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นใช่ไหมอย่างเงี้ยในเมื่อผู้โอนอ่ะเขามีสิทธิตามกฎหมายที่จะได้รับความคุ้มครองละถ้าผู้ ซื้อจากการขายทอดตลาดคนแรกได้สิทธิตามกฎหมายไปแล้วต่อให้จะมีการโอนไปกี่ทอดกี่ทอดกี่ทอดทอดจนไหม้ก็ตาม ก็ยังได้รับความคุ้มครองเพราะฉะนั้นจุดตัดจุดสำคัญน่าจะอยู่ที่บุคคลผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนาะ ประเด็นน่าจะตรงนั้นดีกว่าเนาะโอเคกลับมานี้ ก็มีมิ้นท์ไปเที่ยวเชียงใหม่นิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเปิด
ส้มหนึ่งวัน
<coughs> ก็มีบทความเนาะของท่านอาจารย์ดร.ธีรัชชัยอัครวัฒน์นานาเหมือนว่าความซื่อตรงขัดแย้งกับความซื่อสัตย์โอ้โห เตมาไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยปปง.เปิดสอบนิติกรสัมภาษณ์ไม่เอาภาคกสัมภาษณ์อย่างเดียว น่าจะเป็นนิติกรปฏิบัติการหรือเปล่า เงินเดือน 15,000 นับอายุงานได้เป็นลูกจ้างชั่วคราวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> นี่อะไรวะ ธงเน ทั้ง10ข้อ เดี๋ยวกลับมาดูกัน เดี๋ยวนี้มาเก็บฎีกาก่อนแล้วกัน เนาะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เปลี่ยนแปลงวันสอบ ประกาศก็ประกาศไงประกาศประกาศก็ประกาศประกาศจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตสภาเรื่องเปลี่ยนแปลงกำหนดวันสอบข้อเขียน ความรู้ชั้นเนติบัณฑิตภาคหนึ่งสมัยที่ 73 ปีการศึกษา 2563 ตามที่สำนักงานไม่ใช่ตามที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติได้กำหนดวันสอบข้อเขียนนะ ก็เลื่อนไปอีกแล้วใช่ไหมเป็น 11-18 ตุลาเนาะสรุปว่างั้นโอเค แต่ความสำคัญก็มีอยู่แค่นั้นไง <coughs> ก็ไล่มาตึ๊ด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  ขอบ่นเนาะอะไรเงี้ยนี่นักศึกษาฝึกงานคนหนึ่ง เปิดโปงคนโกงในหน่วยงานอ๋อนี่ โอ้ทำไมบทความอาจารย์เยอะจัง
มิ้น
นี่เมื่อนี่หรือ cross นี่อะไรมีการมีพยาน มีอะไรน่าสนใจปุ๊บ มันจากที่ รออยู่ตรงนี้โอ้ยมีฎีกาพยานนะครับเดี๋ยวเปิดดูกัน <coughs> ก็นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประเด็นที่สำคัญตึ๊ดตึ๊ด ก็แอดมินก็บอกว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมินมีฎีกาในกฎหมายพยานมาฝากทุกคนนะ ใครที่กำลังเตรียมสอบอย่าพลาดฎีกากลุ่มนี้นะครับมีประเด็นและคำให้การจำเลย มีประเด็นว่าคำให้การที่จำเลยไม่ได้ให้การถึงข้อเท็จจริงอัน เป็นข้ออ้างคำฟ้องของโจทก์ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ย ประเด็นนี้กฎหมายถือว่าคำให้การที่จำเลยไม่ได้ให้การ ถึงข้อเท็จจริงอันเป็นข้ออ้างตามฟ้องของโจทก์ ย่อมเป็นคำให้การที่ถือว่าจำเลยยอมรับข้อเท็จจริง อันเป็นข้ออ้างในข้อที่จำเลยไม่ได้ให้การ กล่าวถึงแล้วข้อเท็จจริงจึงเป็นยุติตามที่ คำฟ้องของโจทก์ไม่ก่อให้เกิดประเด็นให้ศาลต้องวินิจฉัยโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนอีก เพราะต้องด้วยข้อยกเว้นตามมาตรา 84 อนุ 3 นี่ <coughs> คือท่านตรงนี้แล้วท่าน เดี๋ยวจะบอกไปก่อนไปตามนี้ก่อนโอเคเข้าใจละ ก็ถ้าดูเรามาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะมาตรา 84 นะการวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงในคดีใดจะต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนนั้นเว้นแต่ อนุหนึ่งเนี่ยข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป 2 ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้หรือ 3 ข้อเท็จจริงซึ่งคู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาลนั่นเองนะตัวอย่างที่เขายกมาเนาะก็คือ เช่นจำเลยไม่ได้ให้การต่อสู้ว่าการกู้ซึ่งมีมูลเดิมไม่ถูกต้องเพียงแต่อ้างว่าบันทึกข้อตกลงซึ่งเป็นหนังสือสภาพหนี้ไม่ชอบและหนี้ค้างชำระตามโจทก์ฟ้องสูงเกินกว่าความจริงถือว่าจำเลยที่2ยอมรับความถูกต้องแท้จริงแห่งมูลหนี้เดิม โจทก์ไม่ต้อง ส่ง เอกสารกู้ยืมเงินต่อศาลอีกนะหรือจำเลยไม่ได้ให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งว่า สำเนาหนังสือดังกล่าวไม่บริบูรณ์หรือไม่ถูกต้องอย่างไร ดังนี้ถือว่าจำเลยรับตามที่โจทก์กล่าวอ้างและยอมรับความถูกต้องแห่งเอกสารนั้นแล้วนะ จำเลยไม่ได้ปฏิเสธว่าข้อที่โจทก์ไม่ใช่เจ้าของที่ดินดังนี้ถือว่าจำเลยรับหรือถือว่ารับในโจทก์ก็คือมันเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของหลัก เรียกว่าหลักการทำให้การเนาะถ้าเรานึกถึงออกถึงประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะมาตราประมาณเท่าไหร่ดีเนาะ น่าจะ177หรือ178ในเรื่องของการยื่นคำให้การจำเลยจำเลยต้องยื่นคำให้การโดยชัดแจ้งว่าจะรับหรือปฏิเสธคำฟ้องของโจทก์โดยชัดแจ้งเพราะฉะนั้น การที่จำเลยนะไม่ยื่นคำให้การว่าปฏิเสธฟ้องโจทก์ในข้อใดแล้วก็ เหตุผลแห่งการปฏิเสธโดยชัดแจ้งบทลงโทษของทางกฎหมายตรงนี้คือก็ถือว่าจำเลยรับไง มันเป็นหลักกฎหมายตรงนี้นี่เองเนาะอยู่ที่เรื่องของหลักการทำให้การตรงนั้นเอง ก็แค่นั้นแหละจ้า เดี๋ยวกลับมาตึ๊บ ปึ้งมาโอเค นี่ก็มีฎีกาอะไรน่าสนใจอีกฎีกาโกงเจ้าหนี้นะครับก็มาจาก เพจที่ว่าคำพิพากษาฎีกาเนาะเรามาดูกันปุ๊บโกงเจ้าหนี้ปึ้ง นะ คำพิพากษาฎีกาที่ 680/2562 ฎีกาใหม่เลยน่าสนใจมาก เหตุที่โจทก์ขอยึดที่ดินพร้อมทาวน์เฮาส์ซึ่งปลูกบนที่ดินดังกล่าว ของจำเลยที่1ออกขายทอดตลาด ก็เพื่อบังคับให้จำเลยที่1ชดใช้ค่าเสียหายรายเดือน เดือนละ 8,000 บาท นับแต่วันฟ้องกับค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความในคดีที่จำเลยที่1เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นในคดีหนึ่งเท่านั้น แต่ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นั้นผู้กระทำความผิด ยังต้องมีเจตนาพิเศษเพื่อให้เจ้าหนี้หรือเพื่อให้เจ้าหนี้ของตนหรือของผู้อื่น ได้รับชำระหนี้ ต้องแหละคุณยีต้องเขียนว่าไม่ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือเปล่า รู้สึกว่าจะเขียนตกไหม เพื่อมิให้ก็ถูกแล้วไงเพื่อมิให้เจ้าหนี้ของตนหรือผู้อื่นได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเนี่ยคำมีคำว่ามิโอเค เมื่อปรากฏว่าขณะที่เจ้าพนักงานพักคดีทำการขายตลาดที่ดินพร้อมทาวน์เฮาส์ดังกล่าว โจทก์คงมีสิทธิ์ได้ค่าเสียหายต่างๆรวมเป็นเงินเพียง 470,018 บาท 72 สตางค์ ก็ยังมีเงินเหลือที่จะต้องคืนแก่จำเลยที่1กว่า 600,000 บาท ดังนั้นในวันที่จำเลยที่1โอนที่ดิน พร้อมทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังดังกล่าวบ้านเลขที่ 28/31 ให้แก่จำเลยที่2โดยเสน่หา เจ้าพนักงานบังคับคดีก็มีเงินในการ ที่ได้จากการขายตลาดทรัพย์สินของจำเลยที่หนึ่งเพียงพอต่อการชำระ ค่าเสียหายพร้อมค่าฤชาธรรมเนียมต่างๆทั้งหมดแก่โจทก์อยู่ก่อนแล้ว การกระทำของจำเลย ทั้งสองย่อมไม่ถือว่ามีเจตนาที่จะทำให้โจทก์ได้ที่ทำไม่ให้ไม่เจตนาที่จะไม่ให้โจทก์ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วน จึงไม่มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นั่นหมายความว่าไงคดีเนี้ยโจทก์ได้ชำระหนี้เต็มไงก็เลยไม่โกงเจ้าหนี้จ้าน่าจะประมาณนั้น โอเค bye bye เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ